ไหนใครมาจาก Undertale เดี๋ยวฉันจัดการให้หมดเลยเฮ้อแสงนี่มันแสงสีฟ้าทำลายดวงตาเฮ้ยไอ้แซนแกคิดว่าแกแน่นักหรือไงวะฮะอุ้ยชิบหายแล้วเลือดคนละนิดเดียวไม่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 ฉันต้องไม่ตายแล้วดูก่อนเอ๊ะเดี๋ยวตะกี้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้กูจะแพ้แล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยพลิกล็อกไว้เฮ้ย ต่อยเดียวร่วงเลย Ghost Rider ก็สามารถชนะแซนไปได้แล้วนะครับนะเออโอเคไปดูคลิปกันเลย โอ้เข้ามาเจอโมรูบาบัตเทลซูเปอร์กันแล้วก็ซึ่งวันนี้มันอยู่ในเกม Undertale นะครับเดี๋ยวไม่ใช่นะครับเกม arbs ซึ่งมันมีแซนด้วยนะโหแล้วก็มี Ghost Rider นะครับหน้านี้บอกเลยว่าผมใช้เวลาสร้างนานมากนะไอ้สองตรงนี้สร้างเองนะไม่ได้ไปโหลดจากเวิร์กช็อปมาเลยนะเออซึ่งคอนเทนต์นี้เมื่อมีใครขอมานะผมคิดมาเองเออเป็นไงล่ะเท่ไหมล่ะเออถ้าเท่ก็กดไลค์ด้วยนะครับนะซึ่งเรามาดูที่แซนก่อนเลยซึ่งแซนนะครับนะดูตามันดิ เฮ้ยน่าเกลียดมากตาขวาสำหรับแซนแล้วผมใช้เวลาสร้างประมาณสามสิบนาทีเพราะว่าตรงเสื้อมันโอ้โหดูเสื้อมันดิเนี่ยมันยังไม่ดีเลยนะเนี่ยมันยืดออกมาอีกเออมันสร้างยากนะเสื้อมันเนี่ยแต่ไอหัวกะโหลกซ้ายขวามันสร้างง่ายส่วน Ghost Rider นะครับใช้เวลาสร้างแค่แป๊บเดียวนะครับจากที่เห็นนะคิดว่าไฟตรงนั้นคืออะไรมันคือโซ่ Ghost Rider นะครับนะแล้วก็ดูหัว Ghost Rider มันก็มีไฟติดเพราะว่ามันมากับอัปเดตใหม่ครั้งที่แล้วนั่นเองนะครับนะเออเต็มห้าคุณให้เท่าไหร่นะครับนะทั้งแซนทั้ง Ghost Rider เลยคอมเมนต์มานะส่วนโซ่มันนะครับนะเออบอกเลยว่าอือหือมันมีเครื่องพ่นไฟด้วยแล้วก็มีไฟเต็มไปหมดเลยนะครับนะแต่ถ้าใครรู้สึกว่า Ghost Rider แปลกๆก็ใช่นะครับนะ Ghost Rider มันใส่เสื้อแขนยาวนะแต่อันนี้ผมลืมใส่แขนให้มันนะ เออกูลืมได้ไงวะเนี่ยซึ่งก็ดูจากข้างล่างนะครับนะนี่ Ghost Rider กับแซนนะครับนะบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวกระเจียวเรื่องแสงนะ เรื่องของแซนผมปรับเป็นหนึ่งคูณหนึ่งเนาะก็คือนี่ฮะเท่ากับพี่โตเลยเพราะว่ามันเป็นฐานพี่โตเนาะตัวมันก็โคตรเบานะครับนะเพราะว่ามันเป็น skin โครงกระดูกโอเคผมรู้สึกเหม็นหน้าว่ะนี่กระแทกหน้าไปทีนึงไอเตเลดินโอเคมาดูที่เอ้ยผมลืมไปนะครับว่าแซนเนี่ย damage Plasma Cannon ของหัวทีเล็กคูณห้านะครับนะโอเคมาดูที่ Ghost Rider กันต่อบอกเลยว่า Ghost Rider โอ้โหเลือด สามหมื่นห้าพัน นะครับนะโคตรเยอะส่วนหมัดของ Ghost Rider ผมเอา damage คูณห้าสิบไปเลยนะเพราะว่าเห็นในหนังต่อยโคตรแรงแล้วมาดูที่โซ่ของมันซึ่งเป็นอาวุธประจำของมันกันเลยดีกว่าซึ่งโซ่ของมันนะมีไฟเต็มหมดเลยผมขอลบไฟออกก่อนปั๊บโอเคนะมันก็จะเป็นโครงกระดูกโซ่ขนาดเล็กนะครับนะแล้วที่ปลายมันก็จะมีจะงอยด้วยนะครับนะเออแล้วก็มีปืนพ่นไฟผมจำไม่ได้ว่า damage เท่าไหร่น่าจะคูณห้านะซึ่งมีห้าอันก็เป็นยี่สิบห้าไปเลยนะโอ้โหบอกเลยว่าแรงสุดๆไปเลยส่วนชุดมันก็เป็นเหล็กเกาะธรรมดานะครับนะไม่มีอะไรแค่ไม่มีแขนเสื้อเฉยๆนะแต่กางเกงมันจะไม่มีเกาะนะเพราะว่าสาย carry จะได้ยิงเข้าหน่อยไม่งั้นจะยิงโดนแต่เกาะแล้วมันยิงไม่เข้านะโอเคส่วน map แบบนี้นะเป็น map ที่เกมเขามีสร้างมาให้เนาะ
Okay.
ปิดไฟหน่อยสิพี่ชายโอ้โหความเฟี้ยวนี่หายไปเลยข้างในเป็นโครงกระดูกธรรมดาไม่มีอะไรเนาะโอเคไปดูที่แซนกันดีกว่าแซนมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะนี่ก็เป็นแค่ปุ่มสีดำๆเฉยๆนะแล้วก็นี่เป็นชิ้นส่วนของหุ่นยนต์นะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ไม่มีอะไรแล้วก็มีขนปกคอเสื้อของแซนเนาะแล้วข้างในก็จะเป็นโครงกระดูกไม่มีอะไรนะครับนะเออและนี่ก็คือหัวทีเล็กโครงกระดูกธรรมดานะครับนะแล้วก็มี plasma cannon อยู่ข้างในเป็นสีฟ้าเนาะเออลองเอาตัวละครต่างๆมาสู้กับสองตัวนี้กันดีกว่าไป เอาแล้วครับตอนนี้แซนกับ Ghost Rider ร่วมกันเพื่อจัดการกับกอก้อนนะครับนะไอ้พวกควายบ้ากามพวกนี้มันจะพ่นเลือดกำดาวใส่พวกมึงแซนบอก Ghost Rider แกไปเป็นน้อยว่านะเดี๋ยวฉันจัดการเอาเฮีย Ghost Rider กูไปนู่นแล้วมาแล้ว Ghost Rider อย่าอย่าเออเอาแค่น่าเฉย เออพอดีตัวฉันมันเบานะเอาแล้วครับวันนี้ไวเบิร์นกับพี่โตบอกว่าพวกเราบุกมาเพื่ออาซีมาสามาต้นตายเออกูตายบีกหากันหมดแล้วนะครับแล้วเหลือแค่โตไอ้โตบอกอาซีมาสามาต้นตายกูไม่สนหาไปอย่างรวดเร็วนะครับว่าแซนมัน damage แรงจัดสู้ไม่ได้ Critical Time บอกเลยว่าจระเข้อย่าให้มันเข้าถึงตัวแซนได้เด็ดขาดเพราะว่ามันจะ critical แซนทีเดียวแซนตายเออแซนตายเรียบร้อยเหลือแค่ Ghost Rider Ghost Rider บอกเออมันแซนมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากกับฉันหรอกนะเออฉันจัดการคนเดียวก็อยู่ไหวแล้วเดี๋ยวเสียง Ghost Rider เป็นงี้เหรอวะ ต่อมานะครับนะฝูงไอดอลบอกเฮ้ยพวกเราจัดการมันไอแซนเนี่ยเรามีเยอะเราใช้จำนวนเข้าสู้เว้ยโจมตีแค่แซน Ghost Rider อย่าไปสนมันมันถึกไอแซนเนี่ยมันบางจัดการเออเราละหายหมดเลย <laughs> ตั้งตีนะครับนะสองตัวนี้มันเกินต้าน พวกเราจัดการแค่ไอแซนอย่างเดียวเพราะมันตัว damage บอกเลยว่าอย่างนี้แหละเครื่องกระตุกแสดงว่าไอแซนมันตายแล้วชัวร์ๆอ้าวมันยังไม่ตายดีกว่าเอ้ยพวกเราวิ่งวิ่งไอแซนยังไม่ตายเออพวกเราหลบอยู่หลังศพเพื่อนไม่เออมันทะลุเว้ยเฮ้ย เอามาเอาสไปเดอร์แมนไปข้างหน้าหลายๆตัวนะครับนะจะได้ยิงแซนมาเนาะพอมันยิงแซนได้ปุ๊บใช่ไหมเอากอไว้ข้างหลังกอก็จะปาค้อนใส่แซนแซนตายนะไม่รู้ว่ามันจะเป็นตามที่ผมคิดหรือเปล่ายิงฟาบอ้าวมันยิงแซนไม่ได้แล้วแซนมีชุดเกราะไม่เป็นไรกอบอกเดี๋ยวกูโยนค้อนเองฟาบปั๊ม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 นะครับนะอุ้ยอุ้ยแซนมานี่เลยโอ้โหแซนตายแล้วนะครับนะเออไม่ต้องถึงโอเคนะเหลือแค่ Ghost Rider โอ้โห Ghost Rider บอกกูถึกกูบอกแล้วกูถึกกูถึกแล้วมี damage มันสาย fighter เออเงินกลับมาหรอกไอ้แซนมันก็แค่นาตายาเอาเรียบร้อยนะครับนะเอาวีไม่เกี่ยวอะไรวะเนี่ยอยากเข้าไปหา Ghost Rider ดิมันก็ตายโอ้ยพวกมึงนี่ไอคิวเท่าไหร่กันเนี่ยถึงสามสิบไหมเนี่ยและนักเลงแก๊งลิงก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับนะซึ่งดูสุบแสงแล้วตรงนี้ก็มีไอ้ลำแสงของทีเล็กด้วยนะครับนะเออเอาแล้วครับลองแก๊งปวดลุงพีแรปเตอร์มาไอ้พวกนี้สามคูณสามนะบอกเลยว่าไอ้พวกนี้โอ้ยเรียบร้อยนะครับนะพวกสามคูณสามมันก็ยังบางอยู่ดีนะเออเป็นแค่เรนเสาชั้นต่ำอย่ามาสู้กับอันเดอร์เทลอย่างฉันเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอันเดอร์เทลมันต่ำกว่าอีกไม่ใช่เหรอเดี๋ยวมึงพูดผิดแล้วเนี่ยไอ้แซน เอาละครับคราวนี้หัวหน้าสไปโนซึ่งมีลูกน้องมาทีเล็กเออเป็นไงงงไหมล่ะ <laughs> เจ้าพวกนี้อัพมานะครับนะบอกเลยว่าจะกัดเอ้ยอย่าไปกัดไอ้ Ghost Rider ดิต้องไปกัดไอ้แซนไปกัดไอ้แซนนู่นไอ้แซนตัวทำ damage Ghost Rider มันตัวแทงไอ้แซนบอกโอ้ย easy ดิฉันก็แค่เดินหลังเจอกำแพงแล้วจากนั้นโอ้ไม่ไม่ Ghost Rider Ghost Rider ก็ตายเอายังไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันไม่ตายง่ายๆหรอกนะไอ้พวกทีเล็กเนี่ยมันกระจอกเห็นไหมเลือดฉันแทบจะไม่ลดเลยแต่ว่าก็ขอบใจนะแซนเฮ้ยฉากแบบนี้มันบ้าบ้ากา
君の虜になってしまえばき。
ความเกเรก่อตัวในใจฉันจังหวะนี้นะครับนะลูกน้องเป็นสไปโนซอรัสนะไอ้พวกทีเรียบอกเออไอ้พวกโอ้ไม่นะทีเรียกหัวหน้ามึงตายอีกแล้วโอเคโอ้กัดกัดไอ้แสนไอ้แสนโอ้ยแสนเหลือนิดเดียวจังหวะนี้ไอ้แสนบอกไม่ไม่ไม่อย่าเข้ามาฉันดูแลตัวเองได้นะเออฉันช่วยตัวเองได้เออแกช่วยตัวเองได้งั้นเหรอเออแกช่วยตัวเองต่อไปนะไอ้ยี่ทำไมกูพูดแล้วมันดูเหี้ยวะ ผมว่าไม่ได้การแล้วต้องส่งหัวหน้ากับพี่ยักษ์มาแล้วหัวหน้าบอกโอ้ว่าไงพวกนี้แกโดนนี่นี่โดนไปเออไอ้แสนที่เหลือก็แกเอานี่ไม่มีตัวยืนหน้าให้แกแล้วเอาชิบหายแล้วกูขึ้นบันไดไม่ได้เอาเอาจริงดิ โอ้โหดูเหมือนจะฉลาดแต่แม่งเสือกโง่นะฉลาดก็คือมันโยนไอ้ตัวแทงไปข้างหลังอะจะได้เจอกับไอ้ตัว damage แต่แม่งเสือกขึ้นบันไดไม่เป็นมึงเป็นลิงภาษาอะไรวะเนี่ยเอาละตอนนี้มาอยู่ในที่ล่างนะเวลาบอกว่าเฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิกูไม่ชอบที่สูงผิดกับตัวมึงมากเลยเนี่ยโกไรเดอร์บอกเออไม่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 โอ้ยโขหัวไปดิเออแต่หัวกูทำจากกะโหลกแล้วไปไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยจัดโอ้โหแต่กี้มันจับเบี่ยงโกไรเดอร์และโซ่มันโคตรสวยนะฮะต้องพูดสองประโยคก็ได้ครับถึงแกจะไม่ชนะในการต่อสู้แต่แกชนะในการสร้างความเท่และความสวยงามให้แก่เกมเกมนี้ เอาละครับคราวนี้ต้องเอาหัวหน้ากอริลลาไซบอร์กไปสู้แล้วนะบอกเลยว่าสามร้อยคูณสามร้อยมึงไม่มีทางชนะ กระแทกทีเดียวตายไอ้แสนก็ตีไม่เข้าไม่ไม่ไม่แสนวิ่งวิ่งเอือเรียบร้อยกันนะอ้อกูโหกอริลลาไซบอร์กนะครับนะไม่มันคือกอริลลากาวเอาหัวหน้ากอริลลาซอมบี้ไปสองตัวนะครับมาดูว่าจะเป็นไงอ๋อฉันมาแล้วนี่กอริเดอร์จับเวียงไม่ได้โอ้ยสวยอีกแล้วนะครับนะอืมเห็นจนชินตาเลยก็ไม่รู้สึกมันสวยแล้วเอาแสนเรียบร้อยแล้วนะครับนะเออเหลือแค่ไอ้นี่ไอ้นี่บอกไม่ไม่ไม่โอ้จะไม่ตายโอ้คือ Ghost Rider เอากอริลลายักษ์มาแค่หนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งกับ Ghost Rider มามานี่ตัวหนึ่งไปไปไปตรงนู้นโอเคอ่าและนี่ก็คือหนึ่งหนึ่งกันนะมาแล้วกอริลลาหนึ่งหนึ่งกับ Ghost Rider นะครับนะว่าไงเออกระเด็นกระเด็นไม่ไม่ฉันคือ Ghost Rider ไอ้ไปคิวเดอะมอไอ้ไปเข้าวิยาไอ้สัตว์ไม่ใช่น้ำ Ghost Buster นี่ทุบแม่งเลยข้อหามั่วไม่ไม่ไม่กูไม่อยากตายเออโอ้ยกอริลลาตัวนั้นเดี๋ยวเวลาขากระเบก แขนแขนหักเลยเวลาแขนหักอุ้ยนั่นน้ำปิวมานี่เลยโอ้บอกเลยว่า Ghost Rider มาแล้วไอ้กอริลลาตัวนั้นมาแล้วว่ะเอ้ยมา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 ไปนู้นไปนู้นโอเคอาจังหวะนี้นะครับนะอุ้ยดูเหมือนว่า Ghost Buster จะโดนหูทุ่มไปทีนึงนะหายไปเลยนะครับนะ ไม่สามารถชนะกอริลลายักษ์ได้ ลองให้มันเจอกับก็อดซิลล่าดูนะครับแล้วมันจะเป็นยังไง เออไม่อาจจะรอดก็ได้นะเฮ้ยมันไม่ตายว่ะรู้ก็อดซิลล่าขนาดนั้นแล้วนะก็อดซิลล่าดูเหมือนว่าเออก็อดซิลล่าจะตีเขาแล้วหางมันก็ติดด้วยนะครับนะเออจังหวะนี้นะครับนะบอก Ghost Rider บอกฟันแม่งเออต้องห้านะก็เออแสงสีม่วงโอ้ยเดี๋ยวเรา Ghost Rider บอกโอ้ยอุ้ยอุ้ยก็อดซิลล่าอุ้ยเฮ้ยก็อดซิลล่ายูโรสโอ้แสดงว่าก็อดซิลล่าแพ้นะครับนะโอ้เพราะผมอยู่ฝั่งก็อดซิลล่าไงแล้วโอ้ยยิงด้วยนะครับนะ มันมันรอดอ่ะโอ้โหแล้วมันยังมีเศษอาหารที่ติดด้วยเนี่ยโอ้โหแล้วใต้ล่างมีอะไรไหมก็ไม่มีนี่หว่าโอ้โห Ghost Rider มึงชนะก็อดซิลล่าได้ไงวะเนี่ย ลองให้มันเจอกับตัวละครเวิร์กช็อปดูเครื่องบินเจ็ตบอกโอ้โหเครื่องบินจะหูเรียบร้อยนะครับนะโอ้ยแซนเก่งว่ะไอ้อยากฆ่าหัวหน้าตัวเองว่ะไอ้พวกนี้หนึ่งคูณสิบกับสองคูณสี่นะบอกเลยว่าตีแรงมากๆแต่โคตรบางนะเออถึงติดไปก็ไม่มีประโยชน์นะเออเรียบร้อยนะครับนะแซนแซนเกือบตายนะครับนะเออแล้ว Ghost Rider เรียบร้อยชนะไปนะครับนะแต่ถ้าไม่มี Ghost Rider ชนะแล้วบอกเลยว่าแซนจะโคตรบางนะโดยนี่ฟันปั๊บปั๊บโอ้ยเรียบร้อยแล้วแซนหายไปเลยนะ เราฆ่าหัวหน้าเราได้ก่อนจบขอสามแมตช์นั่นคือ Ghost Rider ห้าตัวปะทะแซนห้าตัวนะครับจะเป็นยังไงโอ้ยยิงนะครับนะโอ้ยลำแสงพิฆาตนะ Ghost Rider บอกฉันจะฆ่าแกไอ้แซนแกตายอ่ายูอ่าอะไรวะลืมไปแล้วโฮลิชนี่เจอไปดินี่ฟันฟันเรียบร้อยนะแซนแตงดึงเหลือไอ้นี่อ่าเดี๋ยวมึงเจอไอ้แซนเหรอเออสามลุมหนึ่งยังไงแซนก็สู้มันอุ้ยอุ้ยเอ๊ะทำไมมันไม่วิ่งอ่ะทำไมมันไม่วิ่งไปฆ่าเอ้าเอ้ามึงเดินทำไมอ่ะเอ้าถ้ามึงเดินแซนก็ชนะดิเอ้า Ghost Rider อยู่ดีมันก็ไม่ไปฆ่าเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ดิเอาใหม่ เอาแล้วครับคราวนี้นะดูดิโอ้เดี๋ยวเนี่ย Ghost Rider ดู เนี่ยมันมันเดินเฉยๆอะแล้วทำไมมึงไม่รีบวิ่งอะเอ้ามึงเดินเดินทำไมอะก็วิ่งไปดิมึงไม่วิ่งวะเอ้าอย่างนี้ Sans ก็ชนะชนะง่ายๆเลยเนี่ยดูดิเนี่ย Ghost Rider มันได้วิ่งไปสู้อะเนี่ยมันเดินอะมันเดินโง่ๆอะเนี่ยดูดิ อะไรของมันวะโอ้เดี๋ยวผมต้องมาคับเป็น Ghost Rider เองละไม่ Ghost Rider มึงนี่วิ่งวิ่งวิ่งมาเลยวิ่งมึงไม่ต้องมาสนใจ Sans วิ่งอย่างนี้เอออย่างนั้นแหละระยะประชิดมึงวิ่งอย่างนั้นเออเนี่ยนี่แหละแค่ Sans แค่นี้มันก็ตายแล้วไอ้ Sans อ่ะเออวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปพอไอ้ตัวนี้ตายที่เหลือมันก็จะฉลาดขึ้นเออทำไมกูบังคับไอ้ตัวเดียวที่เหลือมันฉลาดหมดเลยวะเออวิ่งวิ่งไปหานั่นแหละไอ้ Sans แกโดนชะตาแกขาแล้วเรียบร้อยแล้วครับนะเออรู้สึกว่าไอ้พวกนี้จะไอคิวพอๆกับกอริลลานะเออก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปด้วยแมตช์แบบนี้แหละอ่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับนะเป็นคลิปใครวิ่งเร็วที่สุดไว้ไหลป่ะ